ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้อยู่ที่หน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ มองไปที่โค้งบางซื่อก็เห็นรถมา น่าจะรถรบนนั่นอันนี้มองไกลๆ มีถังสีน้ำเงินด้วย น่าจะเป็นรถรบนรถบำรุงทางหนักนะฮะ เมื่อกี้เข้าใจว่าเป็นรถโบกี้สันหิน มันมองไกลๆ แต่ตอนนี้ซูมเข้าไปดูแล้ว น่าจะเป็นรถรบน
รถอะไรมาลุ้นเอา รถบำรุงทางหนักมีถังน้ำมัน200 ลิตรมาด้วย รถมาแบบน่ารักนะฮะ รถอะไรวะ
รบน
รบนนะรบนน่ารักดีนะ
อันนี้รบน033ครับ
รบน033
รถบำรุงทางหนัก
น่ารักดี ลงใต้ น่ารักดี
ก็ดูกระทัดรัด พอดีพอดีนะ พอดีคำนะครับ ตัดเข้าทางโน้นน่าจะลงทางใต้ ดูหน้าตาก็น่ารักนะฮะ
เข้าในรางที่หนึ่งแล้วนะครับ
จอดแถวๆน่าจะตรงนั้นน่าจะเป็นที่เก็บพวกงานซ่อมบำรุงนะฮะเป็นโรงเก็บของซ่อมบำรุง มีเสียงแตรเล็กๆด้วย ไม่ได้จอดเลยนะครับ วิ่งสับทางเสร็จก็
ลงใต้เลยนะ
น่าจะล่องใต้เลยนะฮะ
น่าจะไปรับรถไอ้นั่นนะรบน033นะ
โอ้โหดูวิ่งดูวิ่งไป ลงใต้แล้วครับ น้องจะพาไปล่องใต้ ไปเที่ยวทะเล ไปร้องไม่ได้แล้วครับ จบแค่นี้แหละ <laughs> เมื่อกี้สายสีแดงเพิ่งผ่านไปนะแหมน่าเสียดายน่าจะวิ่งตัดกันให้ดูสวยๆหน่อย เอาละจบกันจริงๆสำหรับคลิปนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย พาชมรถบำรุงทางหนักนะฮะรบน033 เดี๋ยวก็เลี้ยวโค้งลงไปที่บางซ่อนแล้วก็ล่องใต้กันเลย